สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ซันมาจากร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้จะมารีวิวรถ ISUZU คันนี้นะคะ คันนี้เป็นรถ ISUZU สีขาวเป็นปี สองพันยี่สิบ เป็นรถตอนเดียวขึ้นตู้นะคะ คันนี้เป็นรถเดิมๆเลย ความสูงของตู้ตามมาตรฐานนะคะ สองเมตรสิบ ร้านเราตู้ใหม่ทุกใบนะคะ เบิกใหม่ทุกใบนะ ล้อลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ เลือกแม็กเลือกลายได้ ล้อหลังเป็นล้อกระทะก็ได้ อันนี้เป็นด้านในรถนะคะ ใหม่มาก ไปดูเลขไมล์กันจ้า คันนี้เครื่อง สามพัน นะคะ ไมล์แท้จากศูนย์นะคะ คือแบบวิ่งไปนิดเดียวแล้วก็ไม่ยอมผ่อนนะคะ ยึดมาเลยเป็นราคามือสองเลยนะคะ คันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า เอส เกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ ตอนนี้ถ้าเป็นรถ ตู้ทึบ รถคอก รถทำมาหากินนะคะ เรามีโปรโมชั่นนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอน ฟรีเงินทำทุนอีก ห้าพัน บาท วันรับรถฟรีน้ำมันเต็มถังนะคะ ถ้าสนใจเดี๋ยวจะทิ้งเพจไว้ให้หลังจบคลิปนะ สามารถทักเพจได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวคันต่อๆไปนะ